อยากจะเปลี่ยนใบหน้าของเราไปใส่กับอีกภาพหนึ่ง หรือว่าเอาไปใส่กับนายแบบลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำแบบง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับการสร้างภาพ เอ ไอ แบบง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในช่วงนี้หลายๆคนอยากจะสนุกกับการเอาใบหน้าของเราไปใส่กับนายแบบ หรือว่าภาพที่เรา generate มาจาก เอ ไอ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำกับ เอ ไอ ตัวไหน แล้วก็ไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่าย หรือว่าอยากจะใช้แบบฟรี เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมจะทำในคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือก็สามารถที่จะเข้าผ่านแอปเว็บที่อยู่ในมือถือได้เช่นเดียวกันครับเว็บที่ผมจะใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่า เอ ไอ Face Swap นะครับ แบบนี้กด Enter เข้าไปเลย จะเป็นตัวนี้ครับ เอ ไอ Face Swap นะครับ จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นรูปหัวคนสองคนมาหันหลังใส่กันอะไรแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า no sign in ก็คือไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับเพื่อนๆหลายคนกลัวว่าถ้าลงชื่อเข้าใช้งานแล้วอาจจะมีการเข้าถึงเนาะ แต่ว่าตัวนี้ใช้งานโดยที่แบบไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานเลยครับ กดเข้าไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งแถบด้านบนนะครับจะมีคำว่า Face Swap Multiple Face Swap ก็อันนี้จะใช้ได้สองตัวนี้นะครับ ในลักษณะที่ฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ อันนี้คือ Face Swap ก็คือการเอาหน้าของเราไปใส่กับคนอื่นเนาะ ส่วน Multiple Face Swap ก็คือการเปลี่ยนใบหน้าที่มีมากกว่าหนึ่งคนนั่นเองครับ ส่วนวันนี้เราจะทำใบหน้าเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนายแบบหลายๆคนโดยที่ยังจะใช้ใบหน้าเดิมของเรานะครับ ไปที่คำว่า Face Swap นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะจะมีตรงนี้ครับ เอ ไอ Face Swap Playground เนาะ ตรงนี้มีอยู่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆครับ อันที่หนึ่งเราจะเริ่มด้วยการใส่ภาพต้นแบบนะครับ เพื่อนๆจะลากมาวางหรืออาจจะกด แล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ สมมุติผมอยากถ่ายภาพนี้ ขั้นตอนที่สองเราไปเลือกใบหน้าของเราหรือว่าภาพที่มีใบหน้าของเรา เน้นว่าขอให้เห็นชัดๆจะดีที่สุดนะครับ ก็ไปเลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกใบหน้าของเราไปนะครับเมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามให้เพื่อนๆกดคำว่า Start Face Swap ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำงานอยู่ให้เพื่อนๆรอนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ผลลัพธ์มาทันทีครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นจากการ ภาพต้นฉบับมาใส่ใบหน้าเราแล้วก็ผลลัพธ์ลักษณะแบบนี้ ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดภาพลงที่คอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้กดดาวน์โหลด แล้วก็เลือกช่องทางการเก็บภาพนะครับ สมมุติผมเอาเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า สมมติกดแล้วกดคำว่าบันทึกหรือเซฟนั่นเองครับ ก็ได้แล้วหนึ่งภาพ แต่ว่าเรายังอยากจะได้ใบหน้าของเราไปใส่กับหน้าอื่นนะครับ เราก็แค่มากดตรงคำว่า original image หรือว่าภาพต้นฉบับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นภาพอื่นดูนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กด start โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ใบหน้าของเราอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ เราก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เลือกพื้นที่จัดเก็บนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปใส่ ชื่อของภาพก็ตามที่สะดวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนใบหน้าของคนอื่นนะครับ หรือว่าหน้าอื่นเราก็กดภาพตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกหน้าอื่นนะครับ สมมุติผมเอาใบหน้านี้นะครับ ดับเบิลคลิกหรือว่ากด Open ก็ได้นะครับ ใบหน้านี้ก็จะไปสู่ภาพต้นฉบับแบบนี้ เดี๋ยวลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าก็ได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นใบหน้าของผมเองเนาะ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดเพื่อเอาไปเก็บไว้ในเครื่องนั่นเองครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู before กับ after กันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนใบหน้าของเราไปใส่กับนายแบบหรือว่าภาพคนอื่น อาจจะเป็นภาพที่เราดาวน์โหลดมา หรือว่าเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมาด้วย เอ ไอ แล้วก็ไปทำลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ รวมถึงการสร้างภาพด้วย เอ ไอ ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
บอกไป สอนตัดต่อทุกวัน ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายได้ แค่ดูและทำตามก้าวไปพร้อมกัน สร้างสรรค์ผลงานตามที่ใจต้องการ